เผยเอง จันจำเจตสุภา หวานใจอย่างป้ายแดงปู และสำหรับจันจำเจตสุภานี่หวานใจป้ายแดงของสาวปูแบล็คฮอตที่อัปเดตความสัมพันธ์เส้นทางความรัก ว่าตนนั้นเป็นคนจีบฝ่ายชายก่อนและซึ่ง ก่อนอื่นก็ตนเป็นคนจีบฝ่ายชายก่อน และหลังจากที่อยู่อายุห่าง อายุก็จริงๆก็บอกตอนดังหนูเกิดไม่ทันที่เราก็เพิ่งรู้จัก จากกันที่รู้จักพักๆ เพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ เพราะเราไปโฟกัสแต่เรื่องการแสดงมากกว่าเพราะบทที่เรารับคือบท ครูนั่นเองเป็นคนรับบทที่ยากและเราก็เลยโฟกัสในเรื่องงานเรียนหนึ่งและเขาก็มาหลอกหล่อมากๆเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขานะอายุเท่าไหร่เขามาเขาหน้าดูเด็กมากๆค่ะเราเราก็หันไปเจอเขาแล้วก็หัวเราะเขิน รู้ไหมเขาเป็นนักร้องนะคะรู้ค่ะแต่เราก็เกิดไม่ทันยุคที่เขาดังมากเราก็อาจจะเกินเกิดทันแต่เราก็ยังไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเด็กอยู่ยังไม่รู้ว่าเขาดังขนาดไหนแต่ถามครอบคนครอบครัวบ้างถามว่าเพื่อนเขา ถามว่าทุกๆคนนั้นเขาก็เลยบอกว่าดังหรอและสรุปว่าเขาดังเพราะว่าเขายังไม่รู้ไม่รู้เลยแต่รู้จักที่ในอีเวชั่นหนึ่งที่ไม่เคยใช้กับผมผมสีขาวนั้น เราก็ไปจีบเขาก่อนหัวเราะและคุยกันปกตินะคะเพราะว่าหนูก็ชอบลูกต้นไม้นะคะเขาก็ชอบและปลูกต้นไม้ด้วยกันและความชอบมันน่าจะเหมือนกันคุยกันว่าเราจะปลูกอะไรดีหนูก็บอกเขาว่าจะปลูกต้นข้าวโพด เขาก็ชอบกินไหมและยิ้มตอนแรกก็ไม่คิดว่า จะจีบอะไรนะคะแต่พอคุยกันแล้วมันก็ไปกันได้เป็นเรื่องที่สนใจร่วมกันความคิดเหมือนกันเราก็เลยขอเขาเป็นแฟนเลยเลยยิ้มเขาก็ตอบว่าโอเค love you นั้นแค่แค่นั้นแหละก็เร็วมากโอ้ โรแมนติกไหมตอนแรกก็คิดว่าเขาเป็นคนเงียบๆแต่ไม่เลยค่ะและหัวเราะเขาก็บอกว่าตอนแรกเทเราเขาก็น่ารักมากๆค่ะ